Ronald McDonalds 2 ครับ ผมจะได้ว่าเกมนี้เนี่ยผมเคยเล่นไปแล้วใน part แรก เอ้ยไม่ใช่ดิ ผมเคยเล่นภาคแล้วไปแล้ว ภาคหนึ่งไปแล้ว ในเจ้าตัวของ 31 นาทีเล่นเกมผีได้กี่เกม ผมจะขึ้นหน้าไว้ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นตรงขวาบนไว้ให้ถ้าเกิดว่าผมไม่ลืมนะ เป็นเกมแนวหนี ผีโจ๊กเกอร์ของแมคโดนัลล์ ซึ่งมันมีภาค 2 ได้ไง กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ภาคหนึ่งมัน ความนิยมมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ ผมก็ไม่รู้ผมก็ลืมเหมือนกัน แต่ว่าภาค 2 เนี่ยผมไปเห็น <laughs> มันมี teleport มิโจโดนัลกูขึ้นไปแบบใช้ portal ด้วยแล้วคุณดูครับมีปืนยิงด้วย What ผมรู้สึกว่าเกมภาค 2 เนี่ยมันจะดูมีอะไรมากกว่าภาค 1 มากเลยนะ แล้วเกมก็เพิ่งมาด้วย แล้วก็มี 4 ฉากจบด้วยกัน เพราะงั้นเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ ไปดูกันดีกว่า ไปไหนขอดูหน่อยซิเป็นยังไงบ้างวะ What the heck
I'm loving it.
เฮ้ยเพราะเฉย ผมจะเรียกว่าภาคแรกเนี่ยมันมี 2 ฉากจบก็คือ เราขับรถชนมันใช่ไหมกับอีกอันนึงก็คือไอ้สักอย่างหนึ่งอะแต่ไม่โจ๊กๆเลยอะมันก็โจ๊กก็จากภาคแรกเลยนะออกมากันอะไรวะเนี่ย I was feeling happy because my restaurant was beginning success อ่ะแต่ว่า อ๋อ อือฮึมีคนหลายๆคนบอกว่าทำไมอาหารเนี่ยเขาถึงรู้สึกอร่อยจังเลย รู้สึกอะไรว่าอาหารเขาถึงดูอร่อยจังเลยฮะ To go undercover again steal the new secret recipe อ๋อ จำได้แล้ว ภาคแรกเรามาขโมยสูตรอาหาร แล้วเราก็หนีมาได้ มันมีฉากจบก็คือหนีกับหนีได้กับหนีไม่ได้ <laughs> แล้วมันก็มีภาคสอง อ๋อ มาฮะ มีภาคสองทำไมอ่ะ อุ้ยมันฉากเดิมเว้ยนะ มันฉาก tutorial เหมือนกับว่าฉันจะเห็นแล้วว่านายเนี่ยเป็นไอ้พวกกากสินะแล้วนายก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเล่นยังไง เพราะงั้นนี่ฉันอธิบาย เสียงเพลงเดือนด้วยนะ ฉันอธิบายให้นายฟังแล้วกันนะว่าเกมนี้มันทำงานยังไง อย่างแรกเลยเด็กกด E เพื่อเปิดประตูนะ อย่างที่สองกด E เพื่อเอา object อย่างที่สามกด E เพื่อซ่อน แล้วก็ เข้าใจใช่ไหมอือฮึ แล้วมันก็มีตัวควบคุมอย่างอื่นด้วย แต่มันก็ไม่สำคัญมากนักหรอก และนายก็สามารถที่จะตดได้โดยการกด F ขอบคุณมากเลยครับ อุ้ย ยังเหม็นเหม็นตดเลยกู สามารถที่จะซ่อนถังขยะได้ด้วยนะอ่าฮะมันจะทำให้ไอ้เปรตนั้นไม่เห็นนาย กด Q เพื่อจะออกมาจากที่ซ่อนจำไว้ด้วยล่ะ กด E เพื่อเข้าไป แล้วก็กด E เพื่อออกมาจะโง่นักล่ะ โอเคไหม แม่งด่ากูตลอดทุกแล้วกูเหม็น เอ๊ะ
Do you know that you're terrible at playing this game? You have a lot to learn to escape from me, obviously.
<laughs> นายรู้ไหมว่านายเล่นเกมได้โง่มากเลยนายก็ต้องเรียนรู้มากมายเลยที่จะหนีจากฉันได้นะ
You won't be able to take my secret recipe. Do you know that you're terrible at playing this game?
แล้วมันก็พูดวนด้วย
You have a lot to learn to escape from me, obviously. When I find you, I'm going to crush you and burn you alive. <laughs>
What the fuck โอ้โห โอ้โหเอ้ย อันนี้อะไร เฮ้ย Activate F4 เพื่อเปิด หลอกกูไม่ได้หรอกไอ้เปรต โอ้โห ไม่ล่าสักโถ อุ้ย what
Do you think you could come here to steal my secret recipe?
ว้าย เจอพี่
Idiot.
นี่สินะฉากจบแรก โหดจังวะไอ้แดกน้ำด้วยเอา
See you in another life.
ไปเจอกันในโลกหน้าในเปรตเอือ
<laughs>
กูจะหนียังไงวะ ฮะ อุ้ย มึงก็โหดเกิน ยิงลูกซองระเบิดอัดแล้วยังโยนกูลงเครื่องบดเนื้ออีกเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดเลยแล้วก็ซักก็กลายเป็นเบอร์เกอร์สินะนี่คือสูตรลับใช่ไหมกูว่าแล้ว Bad ending นี่คือสูตรลับจริงๆของแมคโดนัลล์มึงได้กลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วไงล่ะ พระเจ้าช่วย โอเคให้นะมี portal ฮะ portal กัน เอามาให้ได้ เอามาให้ได้ อย่าให้มาถึง
You won't be able to take my secret recipe.
ว้าว โฮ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  มึงเจอกูแม่งเป็นคลิปนี้นี่หว่าไม่ได้ให้กูเล่นเอง เฮ้ย เฮ้ย
I'm in a time loop.
ฉันอยู่ใน time loop
Help me!
ช่วยด้วย secret ที่2 time loop แค่นี้เลยนะ จาน ถามจริงจาน แสดงว่าไอ้นี่ปกติน่าจะต้องเอา crowbar แล้วก็เข้าไปเอาสูตรกับ สูตรของสูตรที่เป็นของจริงที่เป็นของปลอมข้างในใช่ไหม อะไรที่เป็นของจริงที่เป็นของปลอมคุณอาจจะไม่เข้าใจฮะแต่ ผมก็จะรู้เอง อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย
<laughs> Where are you?
What the fuck เพื่อที่จะเอา Secret Recipe ครูต้องคราฟ3เมนูอ่ะฮะ ป้ายเนี่ยจะเป็นบอกสูตรเองว่าอะไรวะเดี๋ยว ไอ้สัตว์ถามจริงอ้าวไหวก็กูโดนลิกโล
You won't be able to take my secret recipe.
ชิบหายแล้ว ชิบหาย จ๋าอาจารย์
Do you think you could come here to steal my secret recipe?
และคือกูต้องดูมันทุกรอบเลยเหรอวะเนี่ยข้ามได้ไหม ยัดเข้ข้ามไม่ได้ด้วยแม่งเอ๋ย
<laughs> Where are you?
โอ้มันเห็นกูจริงด้วย มันฉลาดวะเป็นซ่อนมันตรงหน้าไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย ประเด็นเลยคือตอนในทำสูตรอะ มันจะทำยังไงให้เวนั้นมันไม่เห็นได้วะ คือมันต้องมีจังหวะที่มันมาเห็นบ้างเว้ยแล้ววันนี้มีที่ซ่อนที่อื่นเลยไง โอ้โห
You won't be able to take my secret recipe.
พี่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  พี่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  มีนะ ต้องไปเอาอะไรวะเนี่ย
<laughs> Where are you?
ไม่มีขี้ด้วย ขี้ อ๋อ อ๋อ
When I find
โอเค
you won't be able to take my secret recipe.
เอาผมเข้าใจแล้วฮะ โอ้ลองไปต้องไปเอาเมนูที่มันต้องการมาใส่ตรงนี้ไงตรงนี้ตรงนี้ แต่มันจะเดินเข้ามาในห้องตอนไหนว่าเราไม่รู้เลย
When I find you, I'm going to crush you and burn you alive.
ไปแค่เบอร์เกอร์ฮะเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ ต้องเอาไปย่างก่อนเหรอ ถามจริง ถามจริงถามจริง ไม่อันนี้มัน ไม่
Do you think you could come here to steal my secret recipe?
อันนี้ไม่มีผักที่ว่า ไอ้ที่มันตัวไอ้รูปมันมีผักมันต้องแบบเนี้ย
Idiot!
นี่เบอร์เกอร์ชีส นี่ ตอนแล้ว ปะ
Do you know that you're terrible at playing this game? You have a lot to learn to escape from me, obviously.
ถูกก็ดิ ถูกก็ดิ <laughs> ต้องหากุญแจ Ending Throw ฮะ ถามจริง เดี๋ยวนะ รู้ทำยังไงวะเนี่ย อ๋อ นี่กุญแจ What the fuck กูไม่เห็นเฉยเลย Let's secret recipe yeah โอ้ เฮียลูกซอง
You won't be able to take my secret recipe.
<laughs> แม่งบทพูดเดิมเลยเปรตตาย โคตรเถื่อน ก็คือเราเหมือนเป็นร้านอาหารคู่แข่งฮะ ที่จะมาทำลายร้านอาหารแมคโดนัลล์ โอ้โห กูเหลือจะเชื่อ แล้วตำรวจไล่ด้วยโอ้โห เอาไปทำไมเนี่ย เอาตาย good ending คุณได้ secret recipe มา แต่ว่านั่นก็ไม่สำคัญเลยแหละ บางครั้งเนี่ยการขโมยก็ไม่ใช่ทางออกเสมอไป ครับ แล้วเมื่อกี้มันมี4 ending ใช่ไหมไอ้ two ending ที่กูได้จาก ไอ้นั่นก็คือใช่จริงๆด้วยเหรอใช่ไหมน่ะ เพราะว่ามันไม่ได้จะเหลืออย่างอื่นแล้วปะเออ ว่าใช่แน่เลย วะ
Do you think you could come here to steal my secret recipe?
หรือว่ากลับไปได้ เอ๊ะ
Idiot.
นี่มีอะไร ทำไมมาเอ้ยเอา <laughs> นี่มันคือเกมนะเว้ย ไม่ใช่ชีวิตจริงนะเว้ย มึงจะออกไปอะไรแบบที่มึงต้องการไม่ได้นะเว้ย คราวนี้ก็หันหลังกลับไปแล้วก็ไปร้านแมคโดนัลล์ได้แล้ว มึงมีอะไรที่ต้องทำนะเว้ย อย่างเช่นไปขโมยสูตรลับอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เอาโถเอ้ยไปไม่ได้นึกว่าจะไปได้ อยู่นะเฮ้ย ลูกพี่ มานั่งกันตรงนี้อะ <laughs> เพิ่งเห็น โอเค น่าจะจบแค่นี้แล้วปะ ว่ามัน ไม่น่ามีอะไรแล้วอะ
<laughs>
อุ้ย what the heck นี่ก็ใช่เหรอ What the heck
I saw you.
ฉันเจอ แกแล้ว
If you're not afraid, come here.
ถ้าเกิดว่านายไม่กลัวจะมาหาฉันหรอก What the heck
Help me.
ช่วยฉันด้วย ฮะ อุ้ย Grimace Shake เอาไปทั้งร้านเลย What the fuck What the อ๋อชิบหายแล้วสูตรลับกูล่ะ สูตรลับ ร้านอาหารแมคโดนัลล์กูล่ะอย่าบอกแล้วสูตรลับคือขี้อ่ะ กูเห็นถ้วยหนึ่งมีขี้ ไม่นะ น้ำมันเอเลี่ยนจาก area ที่56 51นี่ Secret Ending 1 Alien Exorcist หมดแล้ว ฉากจบแรก Good Ending ก็คือขโมยออกมาได้ แต่ว่าการขโมยก็ไม่ใช่ทางออกเสมอไปฉากที่2 Bad Ending ก็คือโดนฆ่า และสูตรจริงๆก็คือเนื้อของกู
When I find you,
ฉากของที่ 3 Secret Ending 1 ก็คือเอเลี่ยนเมื่อกี้
I'm going to crush you and burn you alive.
แล้วก็ Secret Ending 2 ก็คือ Portal แล้วก็มี True Ending ตรงนั้นด้วย ครับผม ก็ง่ายดี ก็โอเคผมสำหรับวันนี้กับเกมของ Ronald McDonalds 2 ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่มันมาสานต่อของภาคแรกอะนะ ผมเคยเล่นไปแล้ว ภาคแรกมันก็ประมาณนี้เลยเว้ยแต่ภาค2เนี่ยมันก็มีเพิ่มอะไรขึ้นมาหน่อยนิดนึง มีฉากจบเยอะดีแล้วก็สนุกดี นี่ภาคแรก ภาคแรกมี2ฉากจบเนาะ ใช่ไหม เอ๊ะ หรือ4ทำไมเป็นภาษาอะไรวะเนี่ย สิ้นสุดเกมที่4หรือว่า4ฉากจบวะกูจำไม่ได้แล้วอะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะใช่เหรอวะทำไมกูเริ่มไม่คุ้นละ แต่เราเคยเล่นแล้วนี่ใน31เกม นาทีอะ31เกมนาที อ๋อใช่ใช่จริงๆด้วยจริงด้วยอันนี้แหละอันนี้แหละ น่าใช่ฮะ ก็โอเคถือว่าจบไปแล้วกันสำหรับวันนี้ สำหรับคนที่อยากลองดูกริต้าในคลิปเลยเป็นอีกหนึ่งเกมสั้นฮาที่ไม่น่าจะมีความลับอื่นเลยนะ แต่อาจจะมีก็ได้แหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไปลองดูได้ฮะ เราวันนี้ไว้ผมเจอนะครับ ทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไร